กลับมาอีกครั้งกับงานไทยเที่ยวไทย มหกรรมท่องเที่ยวชั้นนำซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งพิเศษ เพื่อโปรโมทแคมเปญการท่องเที่ยวนอกกระแสในช่วงฤดูฝน ภายใต้แนวคิด เที่ยวถูกใจไม่เห็นต้องตามใคร โดยมีแพ็กเกจสินค้าและบริการในงานให้เลือกเที่ยวครบทุกประเภททั้งวันธรรมดาและไม่ธรรมดา ในราคาสบายกระเป๋ามากมายกว่า หกร้อยแปดสิบ บูธ อาทิ โรงแรม รีสอร์ท ทัวร์ สายการบิน รถเช่า บัตรบุฟเฟ่ต์ลดราคาสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และพิเศษเมื่อซื้อสินค้าในงานด้วยบัตรเครดิตซิตี้แบงก์และบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีทุกประเภท ยังได้รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรุ้นรับของรางวัลมากมาย พลาดไม่ได้กับงานท่องเที่ยวดีๆ ที่งานไทยเที่ยวไทย ห้าถึงแปด กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สร้างกระแสโดยบริษัท พี เค Exhibition Management จำกัด